กลับมาหาเจ้าคุณปู่อีกคันพี่น้อง มาที่ขีดสาม ทีมงานเสียโบ กลับมางวดนี้รู้สึกว่า ควนสิออกที่ไรหนึ่งควนไหนดิควนทอหายใจบนทั้งไต ตรวจสภาพร่างกายกันก่อนขั้นแรก แกะแล้วตัวเดิน พอได้เห็นก็เดิน ตัวเดินหาได้ตัวเดินฟังนี่ ลูกปืนแตก ตั้งแต่หุ่นละตั้งแต่ ไปท้ายกันโดนตัวละพอได้กลับขึ้นมาก่อนสงกรานต์ เราจะทำงานเที่ยว ออกมาส่วงจักประมาณจักบ่ายๆเฮ็ดงานเที่ยว รถของเราอะไรพี่น้องของเราสามคัน เฮ้ยทำไมฝาท้ายไม่ปิดเลยน้อง ไป ฝาท้ายทำไมไม่งับล่ะ ฝาท้ายไม่งับฝาท้ายไม่งับ น้องเจ็ดซ่า รูดระเบิด ฝาท้ายไม่งับ ไป สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องชาว YouTube อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกพุ่นกำลังสิขึ้นแดดไล่ท้ายคลิปก็ว่าได้ต้องมันหาท้ายส่งบายบาย ขวดเดี๋ยวคุณปู ทำงานจริงหลอกลอกนาแต่ว่าหลอกเลิกปัตตนายไปใส่ลูกพี่ เดี๋ยวจอดคุยกันก่อนละวะ จอดคุยกันก่อน รถแลนห่างแท้รถไหม รถจัก หกคันพอดีเนาะ
หกคันกับขาก็หลังมันเรียนรอบมันกับหกคัน
ก็ได้ถ่ายให้ก่อนว่า
หาที่เขา
อืม
นี่มันเรียนนี่นี่ต้องหาคันเรียนจนจอนโอ้ยเกือบมันตาย
เดินเดินเอาไปลงใส่นี่เดินนี่
ลงนี่เดี๋ยว
บางทีเจ้าของพร้อมมันบ่
เนี่ยครับ หกรถเรียนหาคัน ได้คันละสามสิบแปดเที่ยวแต่ว่าใส่นี่จนมีพ่นมา มึงจะใส่รถกูหลายหลายรถมันดับบ่ขึ้นดับบ่ขึ้น
ยกดำบ่ขึ้นวะ
แม่น
ขั้นใดขั้นเขียวขั้นแดง
ทั้งสอง
ทั้งสองเลยวะ
แม่น ทึกอยากทึกนั่นเนาะ
อืมดินเปียก
ใส่ให้ลองมึงแล้ว
เต้าดินงามเลยเนาะนี่เนาะ บ่มีหินบ่
บ่บ่มีครับ
ลงไปบ่มีหินบ่
ใส่คันละหาโพดิดินตายอยู่รถดำ
ว้ายหาปูนมาทำไมแล้วหาปู หน้าดินงามๆเลย มาจกตักกันต่อ คุยกันแล้วเมื่อกี้นี่คุยกันหลายเรื่องอยู่ดอกคุย เรียนคุยเล่นนะบ่คุยเรื่องไรสาระบ่เรื่องสาระดอก สามขั้นก็เล่นกระโดดน้อยๆถ่ารถ หารถนานหน่อย ประมาณจะ หารถ เอาไปลูกพี่ เขาเรื่องรถอันขั้นที่อาการไม่น่าได้อาการกัน มันกับผู้เฒ่าเนาะ ก็ซ้ำเราเห็ดเลยเห็นบ่นี่นี่นี่ซ้ำเราตั้งนี่ มันจะฟืดฟาดชืดชาดก็บ่ได้ค่อยๆไป รู้สึกว่าปั๊มสิอ่อนเครื่องก็อ่อนปั๊มอ่อนเครื่องอ่อน มันต้องอ่อนใช้กันมันต้องเบาใช้กันเลยคันปั๊มดีเครื่องบ่ดี มันก็แพ้เครื่องคันเครื่องดีปั๊มบ่ดีก็แพ้ปั๊ม มันต้องให้ balance กัน แล้วบ่เฝ้าแล้วว่า ค่อยทำไป นะซ้ำเห็นนะ ตูดระเบิดเลยลูกพี่ เวคือยังฝาไทยคือบ่งับวะ อันมื้อนี้ก็ฝาท้ายไม่ปิด มันต้องกระแทกฝาท้ายหน่อยเด้อลูกพี่เด้อ ได้ตักสามตักเครื่อง อ่า ไปพี่ไป อันนี้ร้อยเก้าหาได้พี่แดงจึงคืง ลูกพี่กำ อันนี้ลูกพี่เชิดเนี่ย เดินหน้ามาพี่ลูกพี่เดินหน้าพี่ลูกพี่ไปจอดใกล้ดิ ไปจอดใกล้แท้ก็เดินหน้ามา ไปถึงหลังจงอ่างเยอะเลยแล้วมันแหงแล้วแหงเอื่อยอายที่คุณปูน่ะ รถลูกพี่เชิดนี่กระบะไปไงเด้กระบะมันเล็ก ว่ามันไงกระบะ กระบะสามคิวเลยหรอก เจ้าหัวใหญ่พด อืม เราไม่ได้จวดจัดฟืดฟาดเด้นี่ละอาการของคุณปูก็สิประมาณนี่ละ ว่าช้าแต่ชัวร์แล้วว่าอ่า เบิ่งแล้วชัวร์บ่ชัวร์ก็เบิ่งเราอุ้มดินรถ ดินลอกหน้าเด้พี่น้องว่ามันนั่นบ่มันจกสา อืม อีกจักโป๊ดึงลูกพี่แถมแถม ใส่ดินเยอะเด้ อืม โอ้ ลูกพี่เสื้อทองโอ้ยแล้วเนาะโอ้ใส่หลายแท้รอบนี้แล้วสิว่าเด้นะ บ่ได้ดอกซ้ำเก่าละ ไป เต็มหน้าเต็มหลัง กำลังสวยกำลังงามพอดีใส่ดินซ้ำนี่ หนักแท้ลูกพี่เสือแล้วว่า <laughs> เอ๊ตั้งแต่จะบ่ไทยเราบ่ใส่หลายปานนี้แล้วสิว่าเด้ตั้งแต่บ่ได้เปิดกล้องคือใส่ข่อยหลายแท้ว่าแล้วสิว่าเด้ลูกพี่เสือตามเก่าแล้วลูกพี่ บ่หลายบ่น้อยดอก อืม นะจอดรอ ถ่ายคลิปกันรถหน่อยก็ไม่สิล่ะพี่น้องมันได้มันได้จอดถ่าเด้มันได้สต็อปคลิปถ่า ลอกเลิกประมาณได้ติประมาณเม็ด เม็ดสิบเม็ดยี่สิบเนี่ยลอกหน้า เชิงไปอีกแข้งสูงแห้งเลือกลงไปอีกเพิ่นให้จนฮอดได้ติ ข้ามไปอีกประมาณจัก สองไหหน้า นะ พี่โบเราลงมาแล้ว อ่ะมาอีกแล้ว จอดรถบ่ได้เด้ย่างมาคุยมักคุยขนาดเสียโบนี่ซ้ำกันกับหัวหน้าพุงนั่นล่ะ ซ้ำกันกับหัวหน้าพุงว่าแต่จอดรถรถห่างๆเนี่ยลงจากรถปะแปบมา มา น้องเกตซ่า ตะเกตะเกกระจกหน้าซ่าเต็มในคันนี้ก็ได้กันศอกกันส้น กันหมอกกันมายังมีเบิดจัดเต็มมาฮอด ถอยออกจะเอาเบิดขนออก บ่ให้ยั่งเพราะว่ามุดบ่ได้ มุดเข้าป่าบ่ได้กระจกหน้าซ่าเหียเบิดแล้วก็มิสซิลินออกเบิด คู่มือนี่ว่าต้องเอาไว้ดอกมิสลอกมิสซิลินแล้วว่า คันนี้จัดสดมาเลยเด้พี่น้องเก้าแสนกว่าบ่แล้วว่า เจ้า บัก หนาโรบอคอปนี่ แต่เป็นเครื่อง หก เอช เค เด้ ไม่ใช่ สี่ เอช เค เด้คันนี้นะ บ่จวดดอกรถคันนี้ เฮ็ดแบบเอื้อแบบคือคนขี้คร้านนี่แหละแต่ว่าข้างบนแล้วแบบบุ่มๆเลย บ่อาศัยวืดวาดดอก คันสิเว้าเพิ่นสู้กับรถ สั้นเวิร์ดได้บ่ติได้เพิ่นนี่มัดหนักเลย บ่เร็วแต่ว่าใส่อันตักหลายตักตักใหญ่ อีกจักหน่อยนี่ อีกจักหน่อยนิดหน่อยเออ จักหน่อยจักหน่อยแถมแถม มันบ่คือแค่ใส่หน่อยหลาย ก่อน ไป เหลือแต่ท่อไอเสียยังบ่ออกนั่นอื่นออกหมดแล้ว กับเครื่องยังยังอยู่ มันเล็กกันยังใส่บางคนบางเขียนนั่น กล้วยไปปั่นอู้ ไป คลิปนี้คือสิจบซ้ำนี่แหละพี่น้อง มันข้านทาโดน เนี่ย แล้วเสียโบลงมานะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับรถมันสามคันนะพี่น้องคันทา จะตอบกล้องทา คันคือบรรยากาศบ่ครึ้มผมก็ลงมาถ่ายบ่ได้เด้ต้องถ่ายบรรยากาศครึ้มลงมาถ่ายได้ ฮ้อน ไม่แล้วคุณเสียโบลงมาแล้วคุณ ไปคลิปหน้าพอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ